ฟังด่ดนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแลวก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่5ตุลาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมานั้นคำเมนชะตาขาดครับเพราะทูต i o t ตอกฟ้าลงพร้อมกับชี้ว่าไทยเรานั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้อย่างถูกต้องซึ่งยังรวมถึงคำเมนมีการอ้างออกมาครับว่าได้ยินเสียงปืน M16 นั้น8นัดใกล้กับจังหวัดบันเตยเมอนเจยและมาปิดท้ายอีกเรื่องราวนึงครับวิกฤตล่าสุดตอนนี้มีการดุนนรงกันอย่างหนักห้าม ใช้สินค้าไทยแต่ว่ายังทะลักเข้าเขมรอย่างต่อเนื่องโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2กันก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีภาพของฐานเขมรที่ลงเอาวไว้เกี่ยวกับการขึงตาข่ายป้องกันโดน แล้วบวกกับในช่วงเวลาทุ่มกว่าของวันที่4ตุลาคมครับที่อำเภอบรุรงรักจังหวัดสุรินทร์บริเวณใกล้กับปราสาทตาควายก็มีการตรวจพบแสงส่องประกายจากโดนของขมรที่บอกว่าเยอะมากกับเมื่อคืนนี้สําหรับโดนขมรที่ล้ํามาซึ่งเราก็ยังหาวิธีการจัดการไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ตัดสัญญาณโดนแล้วก็ตามมันก็เหมือนกับว่าประสิทธิภาพนั้นอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วบวกกับยังมีไม่มากพอครับพื้นที่แนวชายแดนเองก็ ทอดยาวถึง3-400กิโลเลยซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าพีคที่สุดและตกหน้าข่ามนไปเลยทันทีกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนหรือว่า IOT ก็ได้มีการลงบ้นที่ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็มีทุกสามประเทศครับมีบรูไนามาเลเซียและสิงคโปร์จำนวนสีนายเดินทางลงบ้นที่ชายแดนไทยของเราครับในจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงมีการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกําลังสุรนารีเป็นวันที่2ติดต่อก,กันโดยเมื่อวานนี้ลง ลงพื้นที่สุรินทร์กับบุรีรัมย์บ้างซึ่งระหว่างการลงพื้นที่ครับคณะผู้สังเกตการอาเซียนเองก็ได้พบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการก่อสร้างรั้วสังกะสีล้ําเข้ามาในเขตแดนไทยเราประมาณ125เมตรบริเวณหลักเขตแดน2 4ถึง26นะครับใกล้กับหลักหมุด25ซึ่งก็ถือว่าเป็นการละเมิดบรรทึกความเข้าใจ MOU หรือว่าข้อตกลงหยุดยิงยังไม่พอแค่นี้นะครับยังมีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องนี้เนี่ยคณะผ ซึ่งทางพลจัตวาซัมซุนริซันที่เป็นหัวหน้าทูตสังเกตการรอบนี้ก็เด็กไม่สัมภาษณ์เหมือนกันว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นจะถูกนํารายงานต่อผู้ประชาการฐานสูงสุดมาเลเซียเองและหลังจากนั้นจะส่งต่อไปยังผู้ประชาการฐานสูงสุดในประเทศไทยและก็กัมพูชาเพื่อเสนอแนะแนวทางปฏิบัติให้ทุกฝ่ายรักษาความมั่นคงและก็ยึดตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยคณะไอโอทีครับก็ยังเน้นย้าว่าคุณภาพของการลงพื้นที่มีความสําคัญมากกว่าความถี่ในการลงพื้นที่อันนี้เหมือนตอกหน้าข่มิ้นเลยครับที่ทบบท่วา ไม่ได้มีความสำคัญมากเท่าไหร่แต่ว่าไทยเราเนี่ยพอมาแล้วมันเป็นเรื่องที่ ตรงประเด็นเลยนะครับแล้วคณะทูตเอไเอทีเองก็ยังชื่นมโยมารรฐานไทยเราว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพไม่ให้ข้อมูลเท็จไม่มีการเสริมกําลังหรือว่าใช้อาวุธเพิ่มเติมซึ่งเป็นไปตามกฎการปะทะและก็มาตรฐานการเป็นทหารอาชีพก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทูตอาเซียนก็เริ่มตาสว่างแล้วนะครับงานนี้คาเห็นอาจจะโดนอีกก็ได้แต่ผมก็ยังคิดว่าคเขมนเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องทูตมากเท่าไหร่นะครับหรือแม้ว่าจะมากี่ทูตก็ตามเถอะแต่ว่าฮุนเซนไม่ยอมก็ยังก็ยังทําอะไรไม่ได้นะครับ มีทั้งภาพทั้งคลิปหรือแม้แต่ IoT เนี่ยเขาก็ยังพบว่าฝ่ายกัมบูชาได้ก่อสร้างรั้วสังกษีล้ำเข้ามาในเขตชายแดนไทยของเรา125เมตรก็100เมตรไปแล้วซึ่งเราก็ต้องพยายามผลักดันออกไปนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามและก็ตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเขาเจะยอมทุกอย่างไหมแต่ผมเองก็ยังคิดว่ายังคงจะไม่ยอมง่ายๆนะครับยังคงจะดึงเวลาไปแบบนี้ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่า ใกล้จะถึงเดทไลน์กันแล้วกับวันที่7และก็วันที่10ตุลาคมแต่วันล่าสุดหลังจากที่กองกําลังสุรานารีของไทยเราครับได้ยื่นหนังสือปฏิเสธขเมนไปว่าถ้าเกิดไม่มีการส่งแผนอพยพมาเราก็จะไม่มีการประชุมและก็จะเลิกคุย R b c บซทันทีซึ่งรอบนี้ขเมนมีการตอบรับกลับมาแล้วนะครับบอกว่าถ้าเกิดไทยไม่ยอมรับไทยไม่ยอมคุยขเมนก็จะไม่ยอมออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันโดยขเมนเองก็มีการท้าททยออกมาครับวันนี้คือแผ่นดินของกัมพูชา เกิดที่นี่และก็จะปกป้องแผ่นดินซึ่งก็จะไม่มีวันจากที่นี่ไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นวันที่7หรือวัวนที่10ตุลาคมก็จะไม่ย้ายหนีไปไหนทั้งนั้นถ้าเกิดฝ่ายไทยกล้าลงมือเราก็กล้าที่จะตอบโต้ซึ่งก็จะยืนหยัดขัดขวางและก็จะแสดงให้เวทีโลกเห็นว่าขเขมรปกป้องบ้านเกิดอย่างไรอันนี้เป็นข้อความที่ขมรเริ่มมีการแชร์ต่อกันออกมานะครับว่าจะไม่มีการย้ายออก ไม่ว่าจะเป็นวันที่10หรือวันที่7ก็จะขัดขวางและก็จะตอบโต้ถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าลงมือแล้วแค่นี้ก็ยังไม่พอครับขเมรยังมีการกุเรื่องมีการปล่อยเฟกนิวซึ่งเป็นรายงานที่เหมือนจะทําให้เวทีโลกนั้นสนใจเพราะล่าสุดมีการปล่อยออกมาเมื่อวันที่สีตุลาคมครับเวลาสี่ทุ่มสีนาทีขเมย์นั่งว่าได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยเราจํานวน8นัดซึ่งก็คาดว่าเป็นปืน M16 เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งไทยบ,บ,บริเวณจุดตรงข้ามกับจุดตรวจหมายเลข26ซึ่งอยู่ใกล้กับจััังหวดบนเเเเตยยมมือจรกพูชา น,นี้เป็นสิ่งที่ขมรอ้างมานะครับผมเชื่อว่ามันยังไงก็ไม่มีหลอกเสียงปืนแต่เหมือนเขาจะมีการอ้างเพื่อปลุกระดมมวลชนเพื่อส่งเสียงต่อเวทีโลกนะครับเราจะไปยิงใครล่ะเพราะว่าขมรไม่ได้มีชาวบ้านในพื้นที่มากเท่าไหร่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถามว่าขมรนยังมีการระดมมวลชนไหมก็ยังคงเข้ามาดัางต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้เยอะเกิดที่เราจะรับได้ก็เป็นมากินข้าวฟรีมานั่งพูดคุยกันแค่นั้นเลยไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยคุกคามต่อไทยเรานะครับ ก็ยังคงทยอยกันมาเรื่อยๆวันนี้เยอะบ้างวันนี้น้อยบ้างก็จะเป็นแบบนี้สําหรับค่าเมียนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีม็อบจัดตั้งขึ้นมาแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่เหมือนค่าเมนจะช้ำใจอย่างหนักอุตสาหารณนรงครับแบรนด์สินค้าไทยเราแต่วิกฤตก็คือวิกฤตล่าสุดนั้นอุ้มตะกล้าว,วิ่งหาสินค้าไทยเรา อย่างล้นหลามซึ่งหนึ่งกับมีการโพสต์ออกมาครับบอกว่าทหารแนวหน้าเนี่ยอดทนต่อทุกสภาพอากาศทั้งร้อนทั้งลมทั้งฝนในป่าบุเขาแล้วประชาชนธรรมดาของเขงมรเองแค่เลิกใช้สินค้าไทยตรงๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ยังไม่กล้าเลิกใช้จริงๆแล้วยังบอกต่อนะครับบอกว่าหากปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองทีละนิดก็สามารถทําได้ เพราะการนำซ้ำๆทุกวันเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายติดนิสัยสินค้าไทยก็เหมือนกันเมื่อเราฝึกเลิกใช้เป็นนิสัยแล้วนานวันเข้าก็เบื่อไปเองก่อนซื้อใช้เนี่ยให้ลองคิดถึง F16 ที่ทิ้งระเบิดใส่ทหารของเราเราจะอุดหนุนสินค้าไทยเพื่อเศรษฐกิจของพวกเขาเติบโตไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวเขมรนะครับเริ่มมีการลงลงมากขึ้นหลังจากมีข่าวล่าสุดเลยนะครับว่าแม่ค้าพ่อค้าคนกลางของเขมรนั้นมีการนําเข้าไก่จากไทยนําเข้าอาหารจากไทยเราเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายก็เลยเป็นเหตุ ว่าทําไมถึงมีการโลน,นลงขึ้นมาอีกพอสินค้าไทยเรานําเข้าปั๊บหมดทุกอย่างหอบตะกร้าเนี่ยกูราหนซื้อสินค้าไทยเราเลยหลายคอมเมนต์นะครับก็มีการบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนกลางพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีหัวใจเป็นชาวมเขมรเลยและก็อยา่าคาดหวังอะไรกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพหรือยังมีคอมเมนต์นะครับบอกว่าไทยบุกรุกที่ดินของเราแล้วก็ดูถูกเรา ทำไมต้องสนับสนุนความสําเร็จของพวกเขาเห็นใจทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินคิดถึงสุขภาพชาวเขมรบ้างไหมอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่เหมือนอดไม่ไหวทนไม่ได้ครับสินค้าไทยยังไงก็มีอิทธิพลมากกว่า70%ของเขมรเลยซึ่งจะเลิกใช้เนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีอย่างต่ำสิบปีถ้าเกิดจะเลิกจริงๆแต่ผมเชื่อว่าเขมรนเลิกไม่ได้อย่างแน่นอนแล้วประกอบกับยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาล่าสุดเหมือนกันครับที่รวบหกรายง,งานขมรนอีกแล้วก็มีการสารภาพออกมาเหมือนเดิมว่มาบ้านเกิดไม่มีงานทำลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาทำงานในประเทศไทยเราซึ่งก็เป็นวันที่4ตุลาคมเลยกองกำลังบุรพานั้นได้ดักจับชาวเขมรนเดินเท้าออกมาจากชายป่าพอเข้าตรวจสอบก็พบว่าเป็นจำนวน6คนครับชาย3หญิง3ซึ่งในการตรวจสอบก็พบว่าทั้งหมดนั้น ไม่มีเอกสารการเดินทางเลยจากการสอบถามเบื้องต้นให้การเหมือนกันเลยนะครับว่าได้ว่าจ้างชาวขาเขมรเนี่ยในราคา7,000บาทเพื่อนำทางให้พวกเขาเข้า,ขามายัางประเทศไทยแล้วก็จะมีรถยนต์มารับต่อไปโดยไม่ทราบว่าเป็นรถชนิดใดเพื่อที่จะไปทํางานก่อสร้างที่กรุงเทพมหานครซึ่งเราก็จับและส่งตัวดําเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มาอีกแล้วนะครับสำหรับขมนมาต่อเนื่องทุกวันทุกวันจริงๆรายงานมา3าสี่วันเนี่ยขมนก็หอบกระเป๋าหอบแบบโอโหมากันเยอะนะครับเมื่อวานนี้ยิ่งเยอะ40-50คนเลยซึ่งยังไงก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้สถานการณ์ของโอนเซนก็เริ่มวิกฤตอย่างหนักเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับมีการประท้วงเอ่ยหรือแม้แต่อาหารการกินเนี่ยเริ่มจะไม่พอกันแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีการยอมนะกับปริษัทบ้านหนองจานซึ่งเรื่องนี้แหละครับที่เป็นเรื่องสาคัญและเราก็ต้องติดตามกันต่อ อย่างใกล้ชิดกันเลยและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็จะ่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b e เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบาย